ต้นไม้ใหญ่บ่มีผี สาวผู้ดีบ่มีชู้ ธรณีสิอกแตก ผีตาแหกเปิดไก่ต้มหนีไปส้นดอกปู่ตาตั่วเพิ่นว่า
ครับผมเพิ่นว่าได้เต่าอย่าลืมหมาได้หน้าอย่าลืมหลังให้สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไหมอย่าสิไล่แตกม่างคือน้ำถือข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับตอนนี้พี่น้องครับผมราคาควายเริ่มเริ่มขยับขึ้นนะครับเริ่มแข็งขึ้นแล้วก็ที่นี่ ผู้ซื้อกำลังซื้อก็ก็บ่ค่อยหลายคือเก่านะครับผมฉะนั้นแล้วมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็เลยมาคุยกับเจ้าของควายว่าบ่ต้องขึ้นราคาน้ำเพิ่นเอาบักชนิดที่ว่าเฮาลดลงมาแบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งเกษตรกรไปเลี้ยงดีกว่าเพิ่นก็เลยตกลงกันว่ามื้อนี้พี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่สิได้ของถูกไปเลี้ยงนะครับผมราคาปรับลงบ่ได้ปรับขึ้นคือหมู่เอาไปพ่อกับเจ้าของควายนำกันครับผมเอาพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อเลี้ยงครับสวัสดีครับ
พ่อสมบูรณ์เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมพ่อมื้อนี้พ่อมีจักรายการครับเนี่ย
มีอยู่หกมีอยู่เจ็ดรายการพ่อเลี้ยง
มีอยู่เจ็ดรายการเนาะเอาครับผมขันเจ็ดรายการเพื่อ
ครับผม
ลดเวลาในการ เบิ่งจักหน่อยพ่อเลี้ยงภูเม็งก็สิให้กระชับเอาครับผมมาเบิ่งรายการแรกเลยพี่น้องครับผมควายตัวนี้สูงหลายปานใดพ่อเนี่ย
อันความความสูงร้อยสี่สิบพ่อเลี้ยงเพิ่นท้องใหญ่เติบแล้วครับเพิ่นท้องห้าเดือนเลยรับประกันไว้สามเก้าบวกลบครับ
ครับ ครับผมท้องในหาเดือน
ครับผม
เราเป็นควายสายใดพ่อเนี่ย
เป็นควายสายเพชรอุดรพ่อเลี้ยง
ครับผมบัดที่นี่ราคาพ่อพ่อสมบูรณ์เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้อันสามหมื่น แปดพันบาทครับผม
สามหมื่นแปดพันหนึ่งตีควายแบบนี้
ครับผมครับผม
สามหมื่นแปดพันเห็นบ่พี่น้องครับผมราคาตามที่พ่อเลี้ยงภูเม็งบอกว่าเขาเจ้าปรับขึ้นแต่ว่าอันนี้สิปรับลงเพื่อที่จะให้พี่น้องเข้าไปพัฒนาต่อบ่ให้ราคาแข็งคือหมู่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งคุยกันกับพ่อสมบูรณ์แล้วบัดที่นี่เบอร์โทรศัพท์พ่อที่สามารถติดต่อได้พ่อ
เอ่อเบอร์โทรกับศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าพ่อเลี้ยงครับ
ครับผมอันนี้ควายตัวนี้ครับผมออกสีเหล้าเขาออกงามเนาะครับผม
ยังเป็นผู้สาวลูกแรกครับท้องแรก
ควายสาวทองแรกสูงร้อยสี่สิบรับประกันไว้ร้อยสามสิบเก้า
ครับผมความสูงความย่ำไปต่อเลยพ่อเลี้ยง
ครับผม อืมครับผมแสดงว่าหนามากพี่น้องครับผม
หนามากครับเพชรอุดรแท้ครับ
สายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อควายแม่นี่ครับผมเป็นควายสาวทองแรกนะครับผมอ่างไงหนาลำคิงดีแข้งขาเล็บครับผมผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ตัวนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งฝากได้พี่น้องเด้อครับผมเพราะว่าครับเพราะว่าเราเราเป็นตะเลี่ยงนะครับเราหนาดอกความสูงเราได้เป็นควายสาวทองแรกทองกับเจ้าเก้ายอดได้จักเดือนกับพ่อ
สุดยอดครับ ครับ ได้หาเดือนกว่าพ่อเลี้ยงครับ
ทองได้หาเดือนกว่ารับประกันทองราคาซ้ำนี่ใส่คำว่านี่เลยพี่น้องครับผมขันพี่น้องไปเบิ่งอยู่ตลาด ราคา
ไกลกันครับ
หลักสี่กว่าพี่น้องครับผมเบาจริงๆเลยครับผม
ครับผม ครับ
ขันเป็นควายสาวหนาๆแบบนี้บางคนเปิดไว้สี่สิบกว่าแน่นอนครับผมแต่ว่ามื้อนี้พ่อเปิดไว้นี่สามหมื่นเท่าไหร่ก็พ่อ
ครับครับ สามหมื่นแปดพันบาทครับ
สามหมื่นแปดพันบาทเห็นบ่พี่น้องครับผมเสื้อพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่บาทนี่ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ตอนนี้พี่น้องสิได้ของถึกนะครับผมให้พี่น้องโทรมาคุยกันเลยเบิ่งด้านข้างแล้วพ่อเลี้ยงภูเม็งสิพาพี่น้องเบิ่งด้านท้ายพี่น้องว่าควายตัวนี้เป็นจังไดเป็นตาซื่อบ่ครับผมเบิ่งท้ายพี่น้องครับเบิ่งเงาหางบดเบิ่งปลายหางเด้อพี่น้องเด้อถือว่าได้นะนี่ล่ะเขาว่าหนังหนาซาใหญ่เสื้อสายเขาดีพี่น้องครับผมได้สัดได้ส่วนเด้อพี่น้องเด้อควายแม่นี่บัดที่นี่สิมาเบิ่งด้านหน้าจักหน่อยบัดนี้เบิ่งด้านข้างเบิ่งด้านท้ายแล้วนะครับผมรับรองว่าผู้ใดได้ไปบ่ผิดหวังแน่นอนเอาเบิ่งด้านหน้าดูพี่น้องครับผมลักษณะเขาคล้ายๆเขาขั้นชิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผมเป็นควายสามอ่องป้องขาดำพี่น้องครับผมกำไรคาดขาพี่น้องซื้อไปสิมีกำไร คำว่ากำไรตอนนี้คือได้ลูกติดท้องไปแล้ว
ครับผม
ครับผมอันหนึ่งนี่คือกำไรอันที่สองกำไรพี่น้องคือความสูงของควายสาวท้องแรก
ครับผม
ครับผมกำไรอันที่สามคือเรื่องราคา
ครับ
ครับผมนั่นบ่
ครับ
เสื้อพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่บาทนี่พี่น้องได้กำไรสามอย่างแล้วครับผมควายตัวนี้ซื้อไปเนี่ยครับผมในราคา สามหมื่นแปดพัน บาทหาไสบ่ได้พ่อเลี้ยงภูเม็งการันตีขันบ่เสือกะการันตีว่าให้อมขี้เป้าตาพ่อเลี้ยงผู้เม่งโดดครับผมเอากับฝากพี่น้องไว้ครับผมตัวแรกรายการแรกครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งรายการที่สองเลยครับครับผมมาเบิ่งรายการที่สองพี่น้องครับผมเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสี่ขึ้นให้เป็นตัวที่หนึ่งที่สองเด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี่มาเบิ่งควายตัวยาวๆขนาดนี้พี่น้องครับผมโอ้ยเบิ่งคักคือจังแม่งเอียดนี่เนาะยาวคักอีหลี
ครับยาวครับยาวมากข้อหนามากครับเรื่อง
โอ้ยเป็นควายสองห้องเลยพ่อในความยาวเราหนาก็ได้ยาวก็ได้บัดนี้
ครับ หนาครับผม
บัดที่นี่สถานะเราท้องหรือบ่ท้องพ่อ
ท้องท้องไอ้ได้หกเดือนเฮือนครับผม
ท้องกับผู้ใดครับ
ท้องกับกับเจริญครับ
ท้องกับเก่าเจริญเอกสารครบเนาะครับเนาะ
นี่เอกสารครับ ครับผม
ครับผมท้องกับเก่าเจริญเด้อพี่น้องเด้อครับผมท้องได้ จักเดือนก่อ
ท้องได้หกเดือนพอเรื่อง
ท้องได้หกเดือนเอ้าป๊าดควายท้องใหญ่เด้อต้นพี่น้องครับผม
ครับผม
ท้องได้หกเดือนเดี๋ยวขันสิว่าบ่โชว์เอกสารกันสิว่าของปลอมพี่น้องครับผม
ครับผมของแท้เลย
เบิ่งพวดอ่ะเอกสารเราบานไล่แห้ง
ครับผม
<laughs> ครับผมความสูงสูงหลายปานใดก็พ่อเนี่ย
สูงร้อยสามเจ็ดครับร่วมกันสามหกบอกลบพอเลยเพิ่นเพิ่นอ่างลงมาอีกแล้วครับ
ครับผมคำว่ารับประกันคือเส้นหนึ่งเนาะพ่อเนาะบวกลบไปเส้นหนึ่งก็ถือว่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อรับได้
ยาวมากครับยาวดีมากเลยครับ
ครับผมคำว่าเส้นหนึ่งนี่คือรับประกันบวกลบไปเส้นหนึ่งรับได้แน่นอนพี่น้องครับผมความสูงสูงร้อย
สูงร้อยสามเจ็ดครับ
ครับผมเบิ้งเบียงผลครับผมบัดที่นี่เบิ้งตั้มชิงเล่าบัดนี้
ยาวยาวมากเลยครับเลย
ครับราคาพ่อว่าไม่หลายปานใดกว่านี้
เปิดราคาไปสามหมื่นเจ็ดพันบาทพ่อเลี้ยง
เอาคือว่าเป็นตาสั่งแท้พ่อราคาแหม
หนามากพ่อเลี้ยง้
โอ ยครับผมราคาพี่น้องครับผม
ยิ้มหูยิ้มตาพ่อเลี้ยง
เนาะ
ครับยิ้มหูยิ้มตาครับ
ว้าโธ่ครับผมมีบ่มีผู้ใดกล้าเฮ็ดคือพ่อได้นี่เว้าซื่อๆซะพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ทายมาหลายรายการอยู่ดอกพี่น้องผมผมหลังจากที่ตกลงกันแล้วว่าพ่อสมบูรณ์มื้อนี้เราสิลดราคาลดแลกแจกแถมให้พี่ให้น้องเฮาไปพัฒนาต่อราคาเราบ่ปรับขึ้นนำหมู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมแต่ว่าคันไปตลาดนี่พ่อกันอยู่ตลาดนี่บ่กล้ารับการันตีแต่ว่าตอนนี้เราเราออกมาเปิดแบบลดแลกแจกแถมให้เป็นของสมนาคุณพี่น้องเฮาเลยนะครับผมท้องได้เจ็ด
ครับ ครับ
หกเดือนเจ็ดเดือนติ
ครับผม
ครับผมท้องกับเก้าเจริญ
ครับผม
ราคาเปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
แม่พี่น้องครับผม
ยาวดีมากเลยครับ
เราได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อเนี่ย
ได้ลูกตัวหนึ่งพ่อเลี้ยง
ตัวที่สองสิไปสิครับเนี่ย
ครับตัวที่สองครับความใหญ่ความยาวความไปได้ไกลพ่อเลี้ยง
ครับผมเบิ้งถ่ายเด้อพี่น้องเปิดเบิ้งหางกับเป็นพวกดี
ใช่ดีใช่ดีหางดีครับ
เล็บก็งามเด้อพ่อควายตัวนี้เนาะ
เรียบงามข้อหนามากเลยครับ
ครับผมเสื้อสายแล้วเราเป็นลูกผู้ใดหลานผู้ใดก่อนนี่
เป็นสายเพชรอุดรคือกันครับ
สายเพชรอุดรพี่น้องโอ้ยบรรทัดหลังเราตรงดีๆเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ขัดหลังครับไล่หนาไล่หยังดีมากเลยครับ
สวาบสวงก็ดีเบิ้งเขาพี่น้องครับผมเขางามงาม
เขาหนาเขาหนาเขาเปิดดีมากเลยครับ
ครับผมเขาอุ้มบาดใหญ่พี่น้องปลายหูหักปลายหูฟอนล่ำควายแบบนี้รับรองว่าครับผมควายแบบนี้เขาจะว่าเป็นสิเป็นควายทรงลูกพี่น้องตามศาสตร์โบราณว่าหนึ่งคือหนาเขาเล่าใหญ่นะครับผมหัวเล่าโหนกนะครับผมข้อเล่าหนาขันควายแบบนี้เขาจะว่าเป็นควายทรงลูกให้ลูกปีละโตหนาเลี้ยงหนาพัฒนาข้อใหญ่ไหล่กว้างควายตัวนี้ได้สบาบสวงเต็มโค้งสร้างอ่าซี่โค้งจับสูงถือว่าหนาพัฒนาต่อมากเลย
ครับผม ครับ เบิ่งเบื่อพ่อเลี้ยง
ครับผมราคานี่แหละพ่อผมมักบองราคานี่แหละ
ครับ ราคาถึก
คือกล้าขายราคาสามหมื่นเจ็ดพัน
ครับประหยัดมากครับ ครับได้ยกฝูงมากอะ
โอ
มัน้ยั่งเท่านี้ครับขายลูกกันไปแล้วก็เหลือเท่านี้ก็เบ้าให้พี่น้องได้
ครับ
ให้ไปต่อน้ำกันได้ครับผม
ครับผมเอาก็ขอบคุณพ่อสมบูรณ์มากเด้อพี่น้องเด้อครับผมที่เราเอาของถือมาให้พี่ให้น้องเฮาครับผมขันเว้าตามเกณฑ์พี่น้องครับผมควายตัวนี้ขันไปซื้ออยู่ตลาดนัดราคาบ่แม่นราคานี้แน่นอนพ่อเลี้ยงภูเม็งกล้าการันตีกล้ารับประกันให้พร้อมพี่น้องครับผมควายตัวนี้ออกสีเหล้าเขาออกงามเป็นตะซื้อเป็นตะขายเป็นตะไปหามาแวะพี่น้องครับผมบัดที่นี่เรื่องขวัญเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสิเบิ่งเรื่องขวัญให้นิดนึงพี่น้อง
ครับผม แข้งขาใหญ่มากพ่อเลี้ยง
ขวัญตัวนี้นาซื้อนาขายมีขวัญตกสวงพี่น้องครับผมถือว่าเป็นขวัญที่เป็นมงคลเด้อพี่น้องเด้อครับผมหันพี่น้องซื้อไปควายตัวใดมีมีขวัญอยู่ใต้ท้องพี่น้องอย่าไปซื้อแต่ว่าควายตัวนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งเบิ่งให้แล้วนะครับผมถือว่าผู้ใดได้ไปรับรองว่าสิคุ้มหนึ่งคือเรื่องราคาสองคือความสูงเนาะครับเนาะความสูงก็ถือว่าลูกตัวที่สองนี่ก็โอเคเราสูงร้อยสาม
ครับผม
สามสิบเท่าไหร่ก็พอ
สูงร้อยสามเจ็ดพ่อเลี้ยง
สูงร้อยสามสิบเจ็ดนี่พี่น้องครับผมลูกตัวที่สองได้พี่น้องเด้อบัตรนี่บัตรที่นี่ตัว
แข้งขาดีครับ
พี่น้องซื้อไปตอนนี้คือให้รุ่นเลยว่าสิได้ทองว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเพราะว่าเราทับกับเก่าเจริญไว้
ลูกเพิ่นตัวก้อนลูกเพิ่นตัวก้อนเป็นตัวผู้พ่อเลี้ยงเป็นสร้างอุดร
อ๋อตัวก้อนเป็นตัวผู้
ครับผมขายสามหมื่นกว่าสร้างอุดรสุดยอดแล้วครับ
ครับบัดที่นี่เอาอนาคตบอกว่าถือว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเขากับ
ครับผม ครับผม
บ่กล้าการันตีเนาะแต่
ครับงวดนี้ลูกเก้าเจริญพ่อเลี้ยง
ครับแต่ว่ารับประกันว่าทองแน่นอนพี่น้องครับผมราคานี่รับรองว่าพี่น้องหาซื้อบ่ได้นอกจากอยู่บ้านฟังแดงเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องแน่นอนครับผม ครับใบหน้าข้อยังดีมากครับ
ครับผม ควายแบบนี้ตัวใหญ่ๆไหล่กว้างๆแข้งขาลำคิงพี่น้องครับผมความงาม smooth มากเลยก็ฝากไว้ในราคา สามหมื่นเจ็ดพัน ที่พ่อสมบูรณ์เล่าแบ่งให้พี่ให้น้องเข้าไปพัฒนาต่อรับประกันตำหนิทุกรายการครับผมอ่ะโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งอันนี้เป็นมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
ครับผม ครับเป็นแม่ลูกครับ เป็นตัวเมียครับผม
เป็นลูกตัวเมียสิพ่อเนี่ยลูกได้จักเดือนครับ
ครับผม ลูกได้หกเดือนเอาลูกลูกลูกได้เจ็ดเดือนพ่อเลี้ยง
ลูกได้เจ็ดเดือน
ครับผม
ครับผมอยู่ในท้องแม่ได้บัดเนี่ย
ในท้องได้ห้าเดือนพ่อเลี้ยง
อยู่ท้องได้ห้าเดือนแล้วเป็นลูกผู้ใดครับนี่ลูกอะ
อันลูกเป็นเป็นอันหลานของเก้าเจริญพ่อเลี้ยง
หลานเก่าเจริญบ้าดเก่งเนาะ
ครับผม เก่งมากเลยครับ
ชุดนี้เป็นชุดสามหัวใจตัวสันนะ
คือสามหัวใจครับซื้อสองได้สามพ่อเลี้ยง
ครับผมราคาเดียบัตรนี่
ราคาเปิดไว้สี่หมื่นหกพันบาทพ่อเลี้ยง
โอ้ยมาเป็นตาพัฒนาต่อแต่สี่หมื่นหกพันเอา
ครับในท้องผสมบิ๊กบุรีรัมย์ได้ห้าเดือนพ่อเลี้ยง
อยู่ในท้องอีกห้าเดือนผสมบิ๊กบุรีรัมย์พี่น้องครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนราคาคือสี่หมื่นหกพัน
ครับผม
ได้สามโตพี่น้องเอกสารครบเอาที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดของควายตัวนี้พี่น้องครับผม
ครับ
หนึ่งคือเราได้ความหนา
คมหนาคมอ่างครับ
ครับผมความสูงเราสูงร้อย
สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับเรากันสามหกบวกลบไปพ่อเลี้ยงว่าเพิ่นท้องใหญ่แล้วครับ
ครับผม ครับรับประกันไว้ร้อยสามสิบหกแต่ว่าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับบวกบวกลบลบให้เส้นหนึ่งพี่น้องครับผมเนาะ
ครับผม ครับ ครับดีบ่ดีบ่ดีแปะบ่ลบพอละพ่อเลี้ยง
ครับผมอ่ะอันที่เกินไปก็ถือว่าเป็นกำไรของพี่น้องเฮาเนาะครับผมมื้อนี้เฮามาเฮ็ดเป็นของชุดโปรโมชั่น
ครับผม ครับผม ครับ
พี่น้องครับผมผู้ใดโทรมาถือว่าเป็นชุดโปรโมชั่นอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้จัดโปรโมชั่นเพราะว่ามื้อนี้บ่มีการปรับราคาขึ้นมีแต่ลดลงมาให้พี่ให้น้องเฮาจับต้องได้ทุกรายการบัดที่นี้มาเบิ่งด้านข้างก่อนก่อนสิมาเบิ่งด้านหน้าก็ได้เอาครับผมว่าควายตัวนี้ถือว่าหนานะครับความหนาได้อ้างได้ครับผมความยาวได้พี่น้องครับผมท้องแล้วท้องก็ได้ตั้ง
อ่างมากเลยครับ ครับผมห้าเดือนกว่าแล้วครับ
ห้าเดือนกว่าเนาะครับผมท้องก็ยังเล็บก็งามควายตัวนี้
ครับผม ครับ
เบิ่งเด้อครับผมชุดสามหัวใจควายตัวนี้รับประกันท้องรับประกันตามนี้มีลูกติดมาตัวหนึ่งครับผมลูกก็เป็นหลานเก่าเจริญเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผมลำชิ่งของผู้แม่นี่ถือว่าเป็นควายอ่างควายหางใหญ่เลย เล็บพี่น้องครับผมอาจสิเหลียวเห็นพ่อล่างๆเพราะว่าเราเหยียบขี้ตมมาแต่ว่าเล็บเรางามอีหลี
ครับเล็บงามมากครับ เล็บงามครับ
โอ้ยกลมลุ่มอุ้มเลยพ่อเล็บกะลาของแท้เลยเนาะ
ข้อหนาดีครับ ครับผม
ขากะใหญ่ค่อยตัวเนี่ย
ครับ
โอ้เราเป็นสายไหนพ่อเนี่ย
อันเราเราเป็นสายเพชรอุดรครับผม
โอ้สายเพชรอุดรพ่อเลี้ยงภูเม็งนึกว่าสายอุทัยเพราะว่ามันใหญ่ไหมครับมัน
ครับผม ครับ
smooth มากเลยนะครับผมเอาให้เบื้องด้านข้างแล้ววนไปเบื้องด้านท้ายแล้วมาเบื้องด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องสีบ่พลาดเลยคันพี่น้องเห็นควายตัวนี้ว่าสิอยากซื้อแน่นอนหนึ่งคือเรื่องราคานะครับผมซื้อสองได้สามเบื้องหางเบื้องท้ายดูพุ่นน่ะท้ายกับว่าแม่นขี่อัดฟดว่าแม่นท้ายกลมกองคือจังทางภาคเหนือเขาเจ้าเอิ้นเด้อพี่น้องครับผมท้ายงามท้ายใหญ่นะครับผมควายตัวนี้ครับผมลูกก็เก่งนะครับเป็นหลานเก่าเจริญเราได้ลูกมาจากตัวเราพ่อเนี่ย
ได้ลูกตัวที่สามในท้องพ่อเลี้ยงบิ๊กบุรีรัมย์ในท้องครับ
โอ้ลูกตัวที่สามอยู่ในท้อง
พอดีแล้วครับพ่อเลี้ยง
ครับผมอืมบัดที่นี่เอาสีให้เบื้องด้านหน้าจักหน้อยบัดนี้ว่าควายแม่นี่หน้าเรางามงาม
หางก็ดีมากเลยครับหางยาวครับ
ครับผม ครับหางลามเนาะครับผมหางลามนะครับลำชิงเราดีอันเราเราเหยียบขี้หินน้องเบิ้งเบิ้งหน้าเขาเด้อครับผมควายตัวนี้เบิ้งคักๆคือจังกะทิ่งเนาะพ่อเนาะมันใหญ่แห้งไหมครับโอ้ยสมสัดสมส่วนเขาแบบนี้พี่น้องครับผมให้พี่น้องคิดเบิ้งดีๆว่าเขาตัวนี้เป็นอหย่างนี่เป็นเขาอุ้มบาทหรือเขาคันชิ่งพี่น้องให้สังเกตเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อเขางามหนาเง่าพี่น้องครับผมเชื่องควายตัวเนี้ย
ครับ หน้าตาสวยงามครับ ครับผม ครับ เชื่องครับ
โอ้ครับผม
หน้าใหญ่มากครับหัวใหญ่กับบานใหญ่ครับ
ครับผมหัวใหญ่กับบานใหญ่บัดที่นี่นะเออกะใหญ่พร้อมเด้
ครับผมขาใหญ่แข้งขาครับผม
กว้างนะครับไล่แล้วกว้างแห้งครับผมโอ้ยราคานี่รับรองว่าหาไสบ่ได้ฝากพี่น้องไว้เด้อชุดโปรโมชั่นนะครับซื้อสองได้สามราคาเปิดไว้คือ สี่หมื่นหกพัน กับตัวใหญ่ๆนะครับบ่ราคามีแต่ปรับลงใส่พี่ใส่น้องเฮานะครับอันนี้เป็นราคาเปิดหน้าคอกให้พี่น้องโทรมาต่อรองมีเท่าใดอย่าฝ่าว่าอย่าฝ่าว่าหน่อยอย่าฝ่าว่าหลายพี่น้องให้โทรมาคุยกันก่อนเนาะ
ครับ ครับผม ครับโทรมาคุยกันครับไกลๆ
ครับผม ครับ
มาเปิดสำนักท่านี้ใช่ว่าหน่อยว่าหลายแกเพิ่มว่าครับ
ครับผม
ให้ให้โทรมาถามมองได้มองนั่นก็คือรถกันได้ครับผม
ครับครับแมนครับผมครับครับให้โทรมาหากันเด้อพี่น้องเด้อเฮามีเงินอยู่เท่าใดก็มาคุยกันครับผม
ครับผม
ครับผมมาคุยกันคาดสิได้มันบินมาคือนกเจ้านี่ล่ะพี่น้องคาดสิบ่ได้บินเจอจังอีกาคือเขาเจ้าว่าน่ะเอ้าก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผม เบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมสำหรับผู้ใดที่ซื้อสาไปกินน่องหรือไปรุ่นว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเลยตัวนี้ฝากไว้
ครับผม ครับ
บัดที่นี่ตัวนี้แล้วเป็นควายสายใดพ่อเนี่ย
เป็นคนสายเพชรอุดรคือกันครับ
สายเพชรอุดรเนาะครับเนาะครับผมบัดที่นี่ราคาเด้ครับนี่
ครับผม ราคาเปิดไว้สามหมื่นหกพันบาทพอเลี้ยง
สามหมื่นหกพันครับผมบัดที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดของควายสามหมื่นหกพันแล้วทองแล้วสิออกแล้วพี่น้องได้เก้าเดือนหรือสิบเดือนแล้วทองกับเจ้าเก้ายอด
ครับผม ครับเก้าเดือนกว่าแล้วพ่อเลี้ยงยังยังอยู่พอเดือนบ่พอเดือนนะครับผมว่า
ครับผม
ถือว่าสิบรถเนาะพ่อเลี้ยง
<laughs> ครับผมตามเอกสารนี่ก็สี่เข้าสิบเดือนเนาะครับเนาะ
มันลันเบิดแล้วพ่อเลี้ยงครับมันลันเบิดแล้ว
ครับผมสีลันแล้วครับพี่น้องครับผมเอาบัตรที่นี่ความสูงเราสูงหลายปานใดก็พอนี่
สูงร้อยสามเจ็ดครับ
สูงร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้องครับผมอ๋อเราคือมะหนาครับเท่า
หนาเราพ่อเลี้ยงเพราะว่าเพิ่นเพิ่นให้ลูกดีมากเพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นเห็นแล้วครับสุดยอดครับ
ครับผม อืมสถานที่ถ่ายทำจะอธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังนิดนึงคืออ่าอยู่นี่ขี้หินหลายๆพี่น้องครับผมเพราะว่า
ครับผม
เพิ่นฝนตกว่างสองสามมื้อนั่นมันลงลงไปทายหม่องนั้นบ่ได้ก็เลยเฮ็ดให้คือจังอ่ามันแข็งๆจักหน่อยเนาะ
ครับ ครับคันเราไปป่าหญ้าก็บ่เห็นเล็บนะพ่อเลี้ยง
ครับผม ครับผมเอาเอาแบบนี้แหละ
ครับ
ขันเสียวไปป้าหยาบ่เห็นเล็บขันเสียวท้ายอยู่นี่ก็เราเหยียบขี้ตมมากก็เห็นเพราะล่างๆแต่ว่าถือว่าคักพี่น้องครับผมเล็บหนาเล็บใหญ่
ครับ ครับ ถือว่าคักมากเลยครับเล็บดีมากครับ
ครับผมควายตัวนี้เป็นควายสายเพชรอุดรสูงร้อยสามสิบเจ็ด
ครับผม ครับผม
นะครับผมท้องแล้วกับเจ้าเก้ายอดสิออกแล้วประมาณเดือนหน้านี่แหละ
ก็จะออกแล้วครับบ่คิดว่าเรื่องเดือนนึงอยู่ยากอยู่พอแล้ว
ครับผมบัตรที่นี่ราคาพ่อสมบูรณ์เปิดไว้คือสามหมื่น
สามหมื่นหกพันบาทพอแล้ว
หกพันบาทแหม่พี่น้องป้าสอนราคา
ผม
นะครับผมมื้อนี้ขอบคุณพ่อสมบูรณ์มากเลยที่เอาราคาถึกๆมาให้พี่ให้น้องเฮา
ราคาถูกมากครับราคา
ตามที่ตกลงกันไว้เนาะพ่อเนาะเอาครับผมบัตรที่นี่เบื้องหน้าเขาจังน้อยครับผมเป็นเขาอุบาทใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับผม
ต่อรองกันได้ครับ หน้าเขาดีมากครับ ครับหัวใหญ่กับบานใหญ่ครับผม
ครับผมหัวใหญ่หัวโหนกเราได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อเนี่ย
ครับผม ได้ลูกตัวที่สามตัวในท้องเลยครับผม
อ๋อลูกตัวที่สามอยู่ในท้องแล้วเป็นควายสองอ่องเนาะครับเนาะครับผมสองอ่องป้องขาดำนี่แหละพี่น้องเป็นสาวาเป็นควายไทยควายปักบ้านเฮานี่แหละแต่ว่าเสื้อสายเขาดีนะครับผมเสื้อสายเป็นเสื้อเสื้อสายของเพชรอุดรเนาะครับเนาะ
ครับพอดีครับ ครับผม ครับ เสื้อสายดีครับ ผมข้อหนามากครับตาปูกินยาใหญ่ปากใหญ่ครับเนี่ย
ครับผม ครับผมอันนี้เนี่ยละมองจุดเด่นๆเนาะครับเนาะมองเป็นตะซื่อคือปากใหญ่
ครับผม สายนี้ไม่ต้องห่วงครับ
ครับผมหน้าผาก
ครับ
หัวแต่ว่าหัวโหนกดีนะครับบรรทัดหลังตรงควายตัวเนี่ยครับผมหนา
ดีมากเลยครับ ครับ
มองคักคือหนานี่ไหมพ่อปุ้ยเบิ่งด้านท้ายบ่มีฟิวเลย
ครับ
smooth มากคือบอกง่ายๆล่ะพี่น้องครับผมควายแบบนี้มันหายากเป็นควายเจ้าเนื้อ
เลี้ยงง่ายเพราะเลี้ยง
ครับ
เลี้ยงง่ายมากเลยครับ
ควายเจ้าเนื้อไหมครับผมควายเจ้าเนื้อเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ควายหนังหนาซาใหญ่
ครับ
นะครับผมต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์ด้านหลังจักหน่อยเพราะว่าตอนนี้คือเล่าลันหมดแล้วพี่น้องครับผม
รันหมดแล้วครับรันยางซ่าแล้วครับ
ครับผมเอาเป็นว่าฝากพี่น้องไว้ผู้ใดอยากเอาไปรุ่นว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียซื้อไปบ่ผิดหวังนี่ภายในเดือนกว่านี่ครับผม
ให้ลูกเก่งมากเขาเลี้ยงเห็นลูกเขาแล้ว
ในราคาสามหมื่นกว่าบาทนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับผมสามหมื่นหกพันบาทเขาเลี้ยง
สามหมื่นหกพันบาทเอาก็ฝากพี่น้องไว้เลยผู้ใดมีเงินอยู่เท่าใดก็ให้โทรมาคุยกับพ่อสมบูรณ์เล่า
ครับ
นะครับผมมาคุยกันได้พี่น้องครับผมเนาะ
ตาดีมากครับ ครับ
ครับผมมาคุยกันได้ว่าสิเอาจังใดนะครับตกลงกันนะครับมักตัวใดก็จังเลือกเอามื้อนี้แล้วเปิดหลายรายการรถทุกรายการเลยพี่น้อง
ครับ รถทุกรายการครับผม
ครับผมเป็นตะซื้อเป็นตะขายเป็นตะไปหามาแวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า นี่แหละควายจังซี่ล่ะเป็นตะซื้อนะครับผมเพิ่นว่าเอ่อเลี้ยงควายไว้พ่อได้หนังดอกขึ้นคาพี่น้องเลี้ยงหมาไว้มันสี่ร้อยสิ้นบัดห้าลืมเด้อพี่น้องเด้อมีเงินมีทองมาเอาควายพ่อสมบูรณ์ไปพัฒนาต่อเพราะว่าแต่ละตัวเราซื้อมาให้พี่น้องเฮาแล้วไปขอมาแบ่งจากพี่จากน้องเฮามามาแบ่งให้พี่ให้น้องเฮาอีกนะครับถือว่าจับต้องได้ทุกรายการเชื่องพร้อม
อยากเอาลูกอยากเอาลูกไม่เพิ่นเบิ่งเลยครับมันเอามาบ่ได้เขาเจ้าเขาเจ้ามาญาติไปก็เลยขายไปครับเพราะเขา
โอ้ครับผมเบิ่งเบิ่งเล่าเด้อพี่น้อง
ผม
พ่อสมบูรณ์ว่าอยากเอาลูกมาให้เบิ่งอยู่แต่ข้าเจ้าญาติไปก่อน
ครับผม
ครับผม
ผู้ใดก็อยากได้ครับลูกเพิ่น
เอานี่ล่ะพี่น้องครับผมผู้ใดมีเงินมีทองเด้อพี่น้องเด้อครับผมให้โทรมาคุยกับพ่อสมบูรณ์ใจบ่กล้าบ่ได้ชี้สร้างง่าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ถือว่าสร้างเผือกในดงลำชิงเราโตใหญ่ไหลกว้างควายตัวนี้ได้เมดเลยเป็นสายเพชรอุดรเสื้อสายดีเลี้ยงควายดีมีใช่ไปเกินเครื่องพี่น้องครับผมเอาฝากพี่น้องไว้มีเงินมีคำก็โทรมาหากันเอา
ครับบ่คันเลี้ยงเราพอเลี้ยงบ่คันเลี้ยงเลยครับ
ครับ ครับผมเอาฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งครับผมอันนี้เป็นควายสาวบ่พ่อหรือจังไดเนี่ย
เป็นเป็นพ่อได้ลูกหนึ่งพอเลี้ยงอันท้องได้สี่เดือนแล้วครับตรวจท้องแล้วครับ
อันนี้ท้องแรกดิครับนี่
ครับผมได้ได้ได้ลูกตัวท้องที่สองครับลูกได้เพิ่นออกเป็นลูกได้ได้ขายลูกเพิ่นไปแล้วครับ
อ๋อ เป็นควายลูกตัวที่สองอยู่ในท้องท้องได้จักเดือนครับผม
ครับผม ได้สี่เดือนพ่อเลี้ยงได้ตรวจท้องแล้วครับ
ครับผมตรวจท้องเรียบร้อยท้องกับผู้ใดครับผม
เพิ่นนี่จะเป็นเป็นท้องกับกรมบริษัทพ่อเลี้ยงอันใบกรมครับ
อ๋อครับผมอันนี้ท้องกับควายของกรมปศุสัตว์เด้อพี่น้องเด้อครับผมมีเอกสารนะครับผมคำว่ากรมเขาเจ้าจัดมามีแต่บักตัวดีๆทั้งนั้นแต่ว่าเขาเจ้าบ่บ่เฮ็ดเอกสารให้นะครับมีแต่ว่าใบ
ครับผม ครับ บ่บ่บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเป็นโตเป็นชื่อพ่อเลี้ยงเพราะว่ามันเป็นไซส์มันเป็นของกรมครับผม
ครับผม ครับผมอ่ะบัดที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่บัดนี้
ครับ
ครับผมเบิ่งหน้าเขาดูบัดเนี่ย
หน้าตาดีมากครับ
โอ้หน้าสวยหน้าใหญ่ได้พ่อนะ
ครับหน้างามตางามครับผม
ครับผม แล้วเราสูงหลายปานใดพ่อเนี่ย
สูงร้อยสามเจ็ดครับเกือบเกือบสามแปดแล้วครับ
ครับผมบัด
ร้อยสามเจ็ดเลยครับ
ครับบัดที่นี่ราคาพ่อเปิดไว้หลายปานใดก่อนนี่
ราคาเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
อ๋อมันมีอยู่สิพ่อ
ครับผม
โอ้ยมาบอกเป็นตาสั่งเด้อ
ให้ลูกดีมากเลยครับลูกเพิ่นเก่งขนาดครับ
ควายราคาสองหมื่นเก้า
ครับผมหางอย่างดีบัดครับ
แม่ แม่พี่น้องครับผมเอาครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งสิเว้าสู้พี่น้องฟังเด้อบาดนี้หลังจากสอบถามรายละเอียดแล้วอาจจะบ่ท่านได้เข้าใจมาเรียบเรียงมาอีกเทียนึงครับผมว่าควายตัวนี้สูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมเป็นควายสายเพชรอุดรแต่ว่าทับไว้กับอ่าพ่อเป็นพ่อนี่เป็นของกรมปศุสัตว์
ครับผม ครับเป็นเป็นสายกลมเขามาผสมครับ
ครับผมเป็นสายกลมนะครับผมควายตัวนี้คือได้ลำชิงได้ความยาวได้แข้งขาความสูงได้บาดที่นี่สิได้คักอีหลีคือเรื่องราคาพอเลี้ยงผู้เม่งบ่เสือเลยเรื่องราคานี่
ครับผม ราคาครับผม ครับ
ราคาเปิดไว้สองหมื่นเก้าพัน วัดทีครับ
ครับผม
แม
เราลองได้คือเก่าครับผม
่มันนี่ คือมาเห็ดเมื่อคักเมื่อแน่แต่พี่น้องคือจังเห็ดใส่กันเนาะพี่น้องเนาะครับผมเห็นว่าถือกันลดลงเอาลดลงเอาแม่
ครับผมลำตัวยาวมากเขาเลี้ยงหนุนตา
เอ้ยพี่น้องครับผม
เขาใกล้หนุนมากครับ
พอเลี้ยงผู้เม่งก็ตกใจคือกันพี่น้องครับผมรับรองว่าบ่มีกล้าการันตีกล้าการันตีให้เลยพี่น้องครับผมควายแบบนี้ฝากพี่น้องไว้เด้อเด้อครับผมอันนี้เราขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงแค่นั้นเองตามสายตาของพ่อเลี้ยงผู้เม่ง
ครับเรื่องครับผม ทั้งทั้งเพิ่นเป็นค่อยอ่อนอยู่เขาเลี้ยง
ครับลำคิงเราได้หมดพี่น้องอัตลักษณ์ก็ถือว่าชัดเจนหน้าเขาสวยหน้าเขางามไล่แข้งขาอุ้ยได้หมดพี่น้องบรรทัดหลังกระตรงขวัญตกสวงขวัญยุ่งเข้าแตกเรามีหมดอืมความงามได้พี่น้องครับผมแต่ว่าเรื่องราคานี่รับรองพี่น้องครับผมหาใส่บ่ได้กับควายความสูงสูงร้อยสามสิบเจ็ดทองได้สี่เดือนบัดนี้พ่อ
ครับผม
ทองได้สี่เดือนพ่อเปิดในราคาสองหมื่นเก้าพันบัดนี้
ตัวท้องแล้วครับเพราะต้องเป็นตัวดีครับผม
แม่พี่น้องครับผมเป็นจังไดล่ะพี่น้องครับผมมาลองซิมสมบักนาวสีหวานเบอร์ต้นตั้งต้นมันสิสมตั้งกันเด้อพี่น้องเด้อมาลองเอาควายพ่อสมบูรณ์ไปพัฒนาต่อเบิ่งดูตัวนี้ความสูงพี่น้องครับผมความสูงสูงร้อยสามสิบเจ็ดเบิ่งดูพุ่นน่ะลำชิงเล่าความยาวเราได้หมดนะหางลามหางลึกนะครับผมเสื้อสายดีพี่น้องครับผมแต่ว่าเรื่องราคาเด้อพี่น้องเด้อเปิดไว้ในราคา สองหมื่นเก้าพัน กับลูกอยู่ในท้องได้สี่เดือนครับผมเอาฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งที่เด็ดของมือนี้
ครับผม ครับล่ำมวนไปนาพ่อเลี้ยง
ครับผมป๊าดพี่น้องครับผมเห็นตอนจูงออกมาพ่อเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนสะอ่อนควายแม่นี่
วันค่อยผูวันค่อยผูนะพ่อเลี้ยง
ครับเป็นควายสาวหน่อยติพ่อเนี่ย
สาวน้อยครับผม
อายุได้จักเดือนกว่าครับนี่
อายุได้วันถึงสองปีเพิ่นได้ปีนั่นแหละครับเพิ่นเอกสารเพิ่นเพิ่นว่ามันเป็นลูกบิ๊กเบิ้ลสองตัววันเพิ่นเลยเอาใบของเพิ่นนั่นไปอันนี้เป็นใบเอี้ยเพิ่นพ่อเลี้ยง
โอ
ใบนี้มันได้สองปีหนึ่งเดือนแล้วครับ
้ ครับ
ที่จริงมันมันได้ปีเก้าเดือนเพิ่นว่าปีแปดเดือน
ปีเก้าเดือนปีแปดเดือนเนาะครับเนาะ
เพิ่นเพิ่นผสมสองตัว
ครับ
เมียเพิ่นขายไปเอาใบนั้นไปก็เลยว่าแบบอันเก่าคือเก่า
หลงใบกัน
ครับหลงไปกัน
โอ้นอกดีเนาะครับบ่หลงโตคือจังในหนังเลยตัวนี้
ครับผม
ครับผมเอาบัตรที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดพี่น้องครับผมควายน้อยตัวนี้ป๊อดเก่งมากเลยโพดตะขา
ครับผู้ใดมีเงิน เป็นจะเก็บพ่อเลี้ยง
ครับ โอ้แบกขามาเกิดอีหลีเล็บงามงามครับผม
ครับผม เล็บสุดยอดครับผม
ขายาวอีกครับโค้งสร้างดีขนาดเลยความสูงวัดมือนี่นะครับผมแต่ว่าน้ำหนักบ่ได้สั่งวัดมือนี่ได้สูงร้อยสามสิบแปด
ครับผมครับแปด
รับประกันไว้ร้อยสามสิบเจ็ด
ครับ
ตัวนี้พี่น้องครับผมหน้าเก็บมากงามแข้งขาลำคิงสีออกเหล้าพี่น้องสีดอกเหล้าเขาออกงามบัดที่นี่ให้เบื้องหน้าเขาพี่น้องครับผม
ครับ ครับหน้าเขาแต่ว่า
โอ้ยเบื้องตัวจับเส้นเสือกับหน้าเขาเล่าพี่น้องครับ
ครับผม จากปลายไปหาปลายเจ็ดสิบห้าเส้นพอเลี้ยงความกว้าง
ครับ
จากนี้มานี่สิบสามเส้น
อืม ครับสิบสามเส้นกับเจ็ดสิบห้า
ถือว่าหานิ้วสี่นิ้วห้านิ้วแล้วพอเลี้ยง
เอาบัดที่นี่ถามราคาเลยงามๆแบบนี้พ่อเปิดไว้หลายปานใดก่อนนี่
เปิดไว้อันสี่หมื่นเก้าพอเลี้ยง
สี่หมื่นเก้าพัน
ครับผม
ครับผมหนาเก็บมากเลยควายตัวนี้
เป็นตะเก็บครับผม
ครับผมอันนี้เป็นราคาเปิดหน้าคอกเด้อพี่น้องเด้อครับผมไอพี่น้องโทรมาต่อรองแต่ว่าพอเลี้ยงผู้เม่งกะบ่แม่นว่าจังสันจังสี่ดอกพี่น้องผู้ใดมีเงินมีทองก็เอาตัวนี้ไปเก็บรับรองว่าพักเข้าสนามประกวดได้สบาย
ครับผม ครับผมเพราะว่าเพิ่นนั่นนะพอเลี้ยงเพิ่นเพิ่นเพิ่นหัวก็เหลี่ยม
นะครับ ครับเป็นควายสาวน้อยลูกสาวบิ๊กเบิร์ดพี่น้องครับผมโอ้ยเก่งขนาดเลยพี่น้องครับผมโพดตะขาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผมเพิ่นบ่ทันมาพอเลี้ยงเนื้อเพิ่นบ่ทันมาครับ
ครับผม เปิด สัวฮอดอายุอ่าฮอดได้ลูกสองลูกสามมันสิบ่ร้อยห้าสิบปุ่นที่พ่อนี่เหรอ
กายอยู่ครับกายอยู่
เนาะ ครับผมมีโอกาสเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าจังสันจังสี่พี่น้องครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งมาเห็นควายตัวนี้รับรองว่าจังอยากให้พี่น้องเข้าไปพัฒนาต่อมากๆเลย
ครับ แต่ผู้เปิดก็มักพอเลี้ยง
ครับพอเลี้ยงผู้เม่งกับมัก <laughs> ครับผมโอ้ยครับผมมักบ่คือกันพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าพี่น้องกันผู้ใดมักนำก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อครับผมหน้าเขาใหญ่ไล่หน้ากว้างควายน้อยตัวนี้เพิ่งอายุได้ปีกว่า
เบิ่งบ่เบื่อครับผม ข้อยกข้อกายดีดีพอเลี้ยง
นะครับผม ครับแข้งขาดีข้อใหญ่ไหล่กว้างเล่าได้เหมือนพี่น้องครับหนังหนาสาใหญ่นะครับผมเราเป็นลูกสาวของบิ๊กเบิร์ดพี่น้องเป็นควายตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ้งเล็บเล่าพุ่นนะแข้งขาพี่น้องเบิ้งคอขาเล่าว่ามันควายผูเนาะคอขากับบักใหญ่หนึ่งข้อกะหนาพี่น้องล่ำคิงเล่าดีนะครับเรื่องขวัญนี่บ่มีตำหนิจักหน่อยเลย
ครับผมพอเลี้ยงกันแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเก้าพอเลี้ยง
พี่น้อง โอ้แม่ขนาดแม่สูงร้อยสี่สิบเก้าเปิดพี่น้องเบิ้งไทยดูบัดเนี่ยครับเบิ้งเงาหางพี่น้องโอ้ยบ่มีฟิวแต่ว่าเราขาดน้ำเลี้ยงได้พี่น้องครับผมขันเว้าตามเกณฑ์เล่าเนี่ยขันพี่น้องซื้อไปขันไปอัดอันจ้อยไปนี่ไปอัดเดี๋ยวนี้บ่ยาก
ขาดน้ำเลี้ยงครับผม โอ้บ่ยากครับครับ
เพราะว่าหญ้ามันหลายช่วงเนี่ย
ครับขันโครงสร้างน้อยไปเฮ็ดให้โครงสร้างใหญ่ยังเฮ็ดบ่ได้พอเลี้ยง
ครับผม
ขันจ้อยไปเฮ็ดอ้วนเฮ็ดบ่ยากครับผม
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับค่อยเป็นตาซื้อเป็นตาขายเป็นตาไปหามาแวะ
ครับ
อันโตนี่พอเลี้ยงผู้เม่งกาการันตีให้เวลาพี่น้องโทรหากันอยู่สิบนาทีอันเกินนั้นบ่รู้ว่าสิเหลือบ่เหลือเด้อพี่น้องเด้อ
คิดว่าไปทางบ่เหลือครับ
ครับผมขันผู้ใดเห็นก่อนก็ให้ฟ้าวโทรก่อนเพราะว่าควายน้อยตัวนี้เป็นตะเก็บความสูงเราได้เสื้อสายเราดีพี่น้องครับผมแข้งขาลำคิงเราได้หมดเลย ครับผมลำคิงเล่าได้พี่น้องมีขวัญทัดดอกพร้อมนะครับผมหนาเขาโอ้ยได้ครับผมแข้งขาลำคิงได้หมดเลยพอเลี้ยงผู้เม่งกับบ่อยากเบ้าหลายดอกพี่น้องควายตัวงามๆขันเบ้าไปโดนนี่มันคือจังโฆษณาเกินจริงแต่ว่าควายตัวนี้รับรองว่าขันเบ้าไปหลายยันพี่น้องมาญาติกันมันมีตัวเดียวมันสิบ่ทันกันผู้บ่ได้สิเสียดายนะ <laughs> เลยเว้าหน่อยๆก่อนแต่ว่าให้มาเบิ่งเอาโลดคันผู้ใดเห็นตัวนี้รับรองว่าชนิดที่ว่าคันเบิ่งแล้วบ่ซื้อกลับบ้านเมียสิจมพุ่นล่ะพี่น้องครับผม
อันมีเงินเก็บเลยเนาะพ่อเลี้ยงเป็นแต่เก็บครับ
ครับ ต้องเก็บต้องเก็บครับควายแบบนี้ต้องเก็บเลยล่ะเอา
ราคาขึ้นมาจังไรเรื่องขีดหนึ่งบ่อยู่ไกลครับผม
ครับผมแมนครับพ่อ
เรื่องขีดนี่ถือว่าบ่อยู่ไกล
แมนแมนฝากฝากเลยฝากเลยครับผมอันนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งมากมากควายตัวนี้ครับผมผมเอากับฝากพี่น้องไปเด้อควายงามๆแบบนี้หาบ่ได้ครับผมมีอยู่หม่องนี้ตอนนี้ครับผมณเวลานี้ให้โทรมาหากันเลย
ครับ
เอาครับผมฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องเป็นรายการสุดท้ายโอ้ยควายน้อยตัวนี้มันขึ้นหนาคักแต่ควายผู้หรือควายตัวเมียพ่อเนี่ย
ครับชุด ครับผมชุดท้ายครับผม ครับ ควายตัวผู้ครับครับผม
ควายผู้น้อยติครับ
ครับผม
อืมเป็นลูกผู้ใดก่อนครับเนี่ย
เป็นลูกเจ้าไม้พ่อเลี้ยงครับ
ลูกเจ้าไม่เอกสารมีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเจ้าไม้เอกสารนี่ครับ
ครับผมสูง ครับสูงหลายปานใดก็พ่อเนี่ย
สูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบพ่อเลี้ยง
สูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบเราได้จักจักปีแล้ว
ได้เจ็ด ได้เจ็ดเดือนครับสิบเอ็ดสิบสองหมื่นพ่อเลี้ยง
อ๋อได้เจ็ดเดือนกับสิบกว่ามื้อ
ครับผม
โอ้ราคาพ่อว่าไว้หลายปานใดก่อนเนี่ย
ราคาเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทพ่อเลี้ยง
เอาซื้อหมูก็บ่ได้หลายปานนี้เด้อล่ะ
ครับผม
<laughs> ราคานี่ซื้อหมูก็บ่ได้หลายปานนี้พี่น้องเพราะว่าเราหนา
ครับนี่ไปจะเก็บพ่อเลี้ยง
ป๊าดโถพี่น้องเบิ่งข้อเด้อ
เกิดหายากครับลูกลูกจะไม่หายากแค่ครับผม
บ่เบิ่งทางข้างก่อนพี่น้องครับผมให้เบิ่งทางข้างก่อนนะครับผมทางข้างบ่มีหม่องฟิวเลยความหนานี่
ครับ
ปื้ยเล็บก็งาม
เล็บสุดยอดครับเล็บครับ
นะครับผมอันนี้เป็นควายผู้น้อยสำหรับผู้ใดสิเอาไปจับสัตว์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับเล็บซักดี
ครับผมเอฟ ซี ที่โทรหาพ่อเลี้ยงภูเม็งให้หาควายผู้น้อยให้แน่เสียวไปจับสัตว์พ่อเลี้ยงภูเม็งแนะนำตัวนี้พี่น้องครับผมเพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นลูกเจ้าไม้
ครับ
เสื้อสายเขาดีมันหายากควายลูกเจ้าไม้เดียวเนี่ยเป็นควายผู้พร้อมอายุได้เจ็ดเดือนกับอีกสิบสองมื้อ
หายากครับหายากแค่ ครับผม
ครับผมความสูงสูงร้อยยี่สิบกว่า
ครับผมยี่สิบห้าบวกลบครับ
ครับผม ครับราคาที่พอสมบูรณ์เปิดไว้คือสองหมื่น
สองหมื่นเก้าพันบาท
สองหมื่นเก้าพันพี่น้อง <laughs> โอ้ยสอนราคาแม่ครับผมกับควายหนาๆแบบนี้แม่ครับเก่งๆแบบนี้หายากยากเลยนี่ควายผูน้อยพี่น้องตัวนี้คือว่าบรรทัดหลังเราตรงท้ายเรางามงามนะพี่น้องเบิ่งด้านท้ายเด้อ
โคกหางบางไงพ่อเลี้ยง
ครับผมเบิ่งเงาหางเนาะพี่น้องพูดอ่ะป๊าดพี่น้องครับผมเงาหางพี่น้องเงาหาง
ครับผม
เงาหางใหญ่อีหลีครับผมพูดอ่ะเขาเขาสิได้ออกไปทางพอเพราะว่าอายุเพิ่งเจ็ดเดือนพี่โอ้ยงามขนาดได้พอเนาะ
เบิ่งงอนแล้วครับ งอนดีมากครับ
ครับผม พี่น้องครับผมความสูงร้อยห้าสิบหรือร้อยหกสิบนี่บ่ต้องถามเลยควายน้อยตัวนี้ครับผม
ครับผม เรื่อยเรื่อยพ่อเลี้ยง
เลยแน่นอน
ครับ
เป็นควายผูน้อยครับผมฝากพี่น้องไว้ในราคา สองหมื่นเก้าพัน อันนี้เปิดให้ต่อรองเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเสียเอาไปจับสัตว์เหมาะมากเลยควายน้อยตัวนี้เก่งเอาไปเก็บไว้พี่น้องครับผมอนาคตไปเป็นพ่อพันธุ์แล้วพี่น้องไปหารับจ้างผสมพันธุ์เนาะครับเนาะ
ข้อหนาดีมาก
ครับผมได้เลยพี่น้องควายแบบนี้ครับผมเอากับฝากพี่น้องไว้นะครับผมมื้อนี้พ่อสมบูรณ์เราถือว่าเฮ็ดให้พ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นแล้วก็เฮ็ดให้พี่น้องเฮาเห็นแล้วล่ะพี่น้องว่าราคาเราบ่ได้ปรับขึ้นคือหมู่เรามีแต่ปรับลงใส่พี่ใส่น้องเฮาราคาทุกตัวจับต้องได้แล้วก็ถูกชนิดที่ว่าราคาบูชามาจากหลวงพ่อพุ่นละมื้อเนี่ยครับผมเอาพ่อมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
ครับครับก็ขอขอบคุณครับ เอฟ ซี จิตพ่อเลี้ยงภูเม็งครับ เอฟ ซี พอสมบูรณ์ครับที่ผ่านมากะถือว่าตอบรับดีพ่อเลี้ยง
ครับผม
ครับ หลายๆก็ยังเทละคม
ครับ
ทางเทียกับบ่ยังครับ
ครับผม
โทรมาว่าเบิดแล้วก็ขอโทษขออภัยจะเบิ่งเบิ่งคลิปนี้ครับก็ต่อรองได้คือเก่า
ครับ ครับผม
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี เมืองนอกเมืองหน้าที่อยู่ไกลก็เพิ่นก็ซื้อให้พี่ให้น้องเลี้ยงหลายครับ
ครับ
โทษพระท่านก็หลายครับว่างั้นครับ
ครับผม
วันนี้มีแต่ควายม่านแล้วก็ชัดเจนวัตถุโตครับ
ครับผม
ผู้ใดอยากได้อันควายเป็นนั่นไปเลี้ยงมีตรงเชื่องครับผมก็ขอขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี ที่อันติดตามตลอด
ครับผม
เอ่อเบิดเบิดทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับผมครับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อสมบูรณ์นะครับผมที่ให้มาแบ่งปันควายงามให้พี่ให้น้องเฮาเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับพ่อเลี้ยงครับ
ครับ ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อควายของพ่อสมบูรณ์มื้อนี้อย่าว่าจังสันจังสี่พี่น้องครับผมพ่อเลี้ยงภูเม็งได้ฟังราคาตอนแรกตอนที่มาคุยกันอยู่ก็ถือว่าเราว่าเราสิปรับลงให้ถูกจนกว่าพี่น้องเฮาสามารถซื้อได้ก็สั่นแล้วก็ถือว่าถือใส่คำว่าถูกขออนุญาตใส่คำว่าถูกนะครับผมแล้วก็ให้พี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่มีหน่อยมีหลายครับคันอยากได้อย่าฟ้าวว่าถูกอย่าฟ้าวว่าแพงให้โทรมาคุยกันมันมีหม่องเอากันอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมอยากให้พี่น้องเฮาไปพัฒนาต่อนะครับมื้อนี้ก็เอ่อพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่แล้วก็มาซอยอุดหนุนพ่อสมบูรณ์เราเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับผมแล้วก็ฝากพี่น้องผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่นะครับผมผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือฝากฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิบ่พลาดควายถึกๆแบบนี้สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม